สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัด ทักษะภาษาป .2 หน้า 20 กันนะคะ ข้อ 1 ง่ายมากๆเลย อ่านโจทย์ว่า อ่านคำและระบายสีภาพจากเรื่องครัวป่านะคะ เด็กๆที่มีแบบฝึกหัดและก็ระบายได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะพาอ่านนะคะ ผักป่า ผักป่าระบายสีเขียวนะคะ ลูกสีเขียวหรือสีเหลืองอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ สลับกัน ต่อไปน้ำพริกมะขามนะคะ อันนี้ก็เป็นมะขามก็จะระบายสีเขียวนะคะ ต่อไปปลาอบดิน ปลาอบดินนะคะ ดินก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ ต่อไปมะเขือ มะเขือก็จะเป็นเขียวอ่อนนะคะ สลับกับขาว ต่อไปใบตองตึง ใบตองตึงก็จะเป็นสีเขียวนะคะลูก ต่อไปเห็ด เห็ดก็จะออกสีขาวสีน้ำตาล สีแดงก็มีนะคะ สีเหลืองก็มี ตามที่เด็กๆพอใจได้เลยนะคะ